สวัสดีครับนายเบิ้ม DIY วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการต่อเหล็กกล่องแบบนี้นะครับโดยที่ไม่ต้องเชื่อม วิธีการทำยังไงไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นแล้วก็ตัดเหล็กกล่องนะครับที่มีขนาดเท่ากัน ให้ยาวประมาณเจ็ดเซนนะครับเจ็ดเซนครึ่ง ประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะนำไปสวมใส่นะครับ แต่ขนาดนี้ยังสวมไม่ได้นะครับวิธีการก็คือ ผมจะใช้เหล็ก ต่อเข้าไปตรงกลางตามแนวยาวของเหล็กกล่องนะครับ เพื่อให้ได้ลักษณะนี้นะครับ ทำแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ลองสวมดูนะครับ ต้องต่อลงไปอีกนะครับเพื่อให้ได้ขนาดที่พอดีนะครับ ก็ลองสวมเข้าไปดูอีกทีนึงครับ สวมได้แน่นพอดีนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วเหลืออีกครึ่งหนึ่ง เพื่อต่อใส่กับเหล็กกล่องอีกข้างหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ทำการเจาะนะครับ เพื่อที่จะยิงสกรู ก็ให้ทำแบบเดียวกันนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็มีความแข็งแรงใช้ได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นไอเดียนะครับสำหรับที่ใครอยากจะทำตามหวังว่าคงมีประโยชน์นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ